อีจันลองของมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าของที่เรารอคอยนะคะ อีจันลองของวันนี้จะมาลองหม้อหุงข้าวไฟฟ้าไซส์มินิสำหรับใครที่อยู่หอพักคนเดียวสดๆเหงาๆไม่มีคู่ อีจันว่าหม้อหุงข้าวใบนี้แหละค่ะที่ตอบโจทย์เลย ซึ่งได้มาจากแอปสีส้มนะคะ ในราคาหลักร้อยเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันค่ะ รีวิวนะคะบอกว่าสีตรงปกสวยถูกใจมากจริง อันนี้สีจี๊ดถูกใจจันมากค่ะ ขนาดหม้อกระทัดรัดนะคะ กินคนเดียวคุ้ม กิน สองสาม คนก็ได้นะคะ ส่วนคอมเมนต์นี้บอกว่าสินค้ามีขนาดเล็กมินิมอล ดูเล็กหุงกินง่าย มีน้ำทะลักออกมาด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามีน้ำทะลักออกมาจริงหรือเปล่า ส่วนคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าจัดส่งรวดเร็ว รวดเร็วค่ะ วันนี้นะคะ จัดมาแค่จัดส่งให้จันเนี่ยสามวันเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะมีน้ำทะลักออกมาจริงอย่างที่คอมเมนต์นั้นว่าหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะอ่ะเรามาเปิดดูข้างในกัน มีอันนี้มาให้ค่ะทุกคน หม้อหุงข้าวเนาะ แล้วก็
อันนี้จะเป็นที่นึ่ง มีคู่มือมาให้ด้วย แต่ว่าน่าจะหุงข้าวเหมือนทั่วไปนะคะ แล้วก็มีถ้วยตวง มีปลั๊กมาให้
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปล้างกันก่อน ไป เราไปล้างกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มหุงกันเลยค่ะ ใส่ข้าวลงไปก่อนนะคะ อ่า แล้วก็เทน้ำกะกะเอา ด้วยความเป็นแม่สีเรือนที่เรามี ใช้นิ้วเลยแล้วกันโอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูข้าวกันว่าจะออกมาอร่อยแค่ไหน นุ่มแค่ไหนค่ะ ตอนนี้ควันก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีไอน้ำเกาะข้างๆด้วย สำหรับจันนะคะ จันรู้สึกว่าดีไซน์เนี่ยเลิศมาก แล้วก็สีเนี่ยค่ะ ในร้านเขามีให้เลือกหลายสีเลยนะ แต่ว่าจันชอบสีชมพู จันแบบจี๊ดมากสีนี้ ส่วนดีไซน์อย่างอื่นนะคะ พกพาสะดวกเนาะ มีให้หิ้ว แล้วก็มีที่ตวงมาให้ มีทัพพีมาให้ สำหรับจันชอบค่ะ สุกแล้วค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูข้าวที่เราหุงกันว่าเป็นยังไง ใช้ได้นะคะทุกคน ไม่ติดหม้อด้วย นี่ อ๋อ แต่ว่าข้างๆ ข้างล่างเราก็ ข้างล่างเราก็จะหลุดมาเป็นแบบ เป็นแผ่นเลย อุ้ย ถือว่าไม่ติดหม้อนะ ล้าง ล้างง่ายเลยแหละ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมข้าวกันค่ะ ข้าวน่ากินนะเนี่ย ฝีมือคนหุงอะเนาะ อืม อร่อย
อืม อร่อย
แน่นอนนะฝีมือคนหุง ผ่านค่ะนี่หม้อหุงข้าวนี้สำหรับกินคนเดียวหรือบางคนที่ไม่มีคู่กินสองคนสามคนได้เลิศนี่ ไปหาตำกันได้นะคะในแอปสีส้มราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้จันลองของก็มาลองหม้อหุงข้าวไซมินิให้ดูแล้วเนาะครั้งหน้าจันจะมาลองอะไรรอติดตามกันได้นะคะ